Yes สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมเป็นหมอทหาร สวัสดี สวัสดีเพื่อนร่วม squad สวัสดี โอเค ไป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  มาครับวันนี้ผมจะเป็นหมอทหารที่ดี หวังว่า อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ Official นะครับ ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ถึง <laughs> สิบเก้าล้านหกแสนเปอร์เซ็นต์ว่าจะมีคนใช้โปรแกรมโกงนะครับ ไป ไปเข้าจุด E มายืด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  yes อ่า yes อ่า yes สวัสดีทุกโอ สวัสดีครับพี่ พี่โอเคไหมรถพี่ติดลมแล้วโอเคพี่พี่พี่ผ่านเลยพี่พี่เต็มที่ครับพี่ ไปไปไปโอ้ fuck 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 shit fuck shit fuck shit fuck เอากองพยาบาลไป ไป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 จุดต่อไปเร็ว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  แทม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  โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปจุด C ต่อตามคำสั่งของ Squad Leader แต่เราตายคนแรกอะทีมเราโอ้โดนน่าจะโดน bomber ตะกี้นี้ ลูกพี่ครับเหลือจุด C ผมยึดด้วย กำลังเข้าไป โอเค yes อ่า yes โอ้ fuck what the hell <laughs> gentlemen enemy incoming <coughs> Squad Leader เราเอายังไงต่อ โอเคได้ครับได้ครับสั่งมาเลยครับผมจัดการให้เสมอ <coughs> โอ้ยกำลังไอแล้วโดนยิงอีกโอ้ยเจ็บชิบหายเลย ไอสัตว์แม่งก้มไอเหี้ยผลปืนแม่งก้มเมื่อกี้เห็นปะ โอ้ fuck ข้างหน้า fuck เราโดนทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรที่เราจะไม่โดนแล้ว <laughs> ยังเล่นติดตลกได้ยังไงวะ สวัสดีเพื่อน นายเหงาหรือเปล่าอยู่จุด A อ๋อนายวิ่งมาจุด A คนเดียวเลยโคตรเก่งแต่ก็โอเค มา สวัสดีครับมีข้าศึกอยู่แถวนี้หรือเปล่า ผมคาดหวังการต่อต้านจากฝั่งอังกฤษนะ โอเคมาแล้วมาแล้วมีมีพวกบริตเข้ามาในจุด เอ้ยพวกคุณตอนนี้ผมพยายามจะทำให้ channel เนี่ย มันเป็น channel ที่สามารถดูได้ทั้งคนที่ ไม่ได้ชอบประวัติศาสตร์และคนชอบประวัติศาสตร์หวังว่าทุกคนจะสามารถเสนอหรือว่า คอมเมนต์อะไรดีๆมาบอกผมได้ ผมจะเล่นเกม casual มากขึ้นเพราะเอาตรงๆคือ เล่นเกมสงครามเยอะไปมันก็เหนื่อยอ่ะบางทีผมก็อยากอ้ายใจเย็น บางทีมันก็ต้องการอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆบ้างเพื่อให้ชีวิตมันกรุบกริบโอเคโอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าไม่โอ้เชียร์ใจเย็นทุกคนเพื่อนเดียว <laughs> อ๋อมีค่าสักทำไมจุดปิดประตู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 กด E กด F แม่ง Call of Duty โอเคซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้บันไดผมจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกที่อยู่ใต้บันได อ๋อช่างแม่งเหอะประตูเปิดดิเออ fuck sniper ได้ไหม มาอันนี้ได้ Gentlemen เออไม่ใช่นั่นผู้หญิงเออเออ ladies let's go <laughs> มาเอ้ยโอเคมีข้าศึกเข้ามาอืมกูว่าละ โอเค เราไปป้องกันจุด C ตามคำสั่ง Squad Leader แต่ตอนนี้เราอยู่จุด A โอเค โอ้พยาบาลอ่าเสนารักษ์กูเป็นเสนารักษ์ อ่ะยิงควันให้ชุบชุบ โอเค นี่ teamwork teamwork แต่เอาตรงๆคือผมรู้สึกว่า หมอเกมนี้ชอบยิงยิงควันแบบในในจุดที่แบบเป็น จุดที่เพื่อนเล็งอะไรเงี้ยบางทีก็จะ เชี่ยนี่เรานี่ตกลงควรทำไม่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 จะพูดว่าควรทำคลิปสอนเล่นหมอแต่คือ การเล่นหมอผมแม่งไม่เหมือนคนปกติ <laughs> โอเคที่จริงก็เหมือนคนปกติแล้วพูดอะไรวะช่างแม่งเหอะแต่เอาตรงๆคือผมไม่ค่อยอยากทำคลิปสอนเพราะผมคิดว่าตัวผมเองก็ไม่ได้เล่นเก่ง อะไรขนาดนั้น โอ้โหความแม่นยำไอสัตว์ โอ้ยเทเม่ Aggressive Doctor is here ขามัน ขามันเพื่อน ไม่ต้องห่วงเรามีไทเกอร์อยู่ข้างหน้า นี่เราจะเป็นหมอที่ aggressive medic ปกติมีแต่ aggressive aggressive recon โอเค โอเคมา เดี๋ยวเรา บุกจุดดีแล้วเดี๋ยวเราวิ่งอ่าเชี่ย ไอเชี่ยโอ้โห อุ้ยสุดยอดมากเครื่องบินทิ้งระเบิดทิ้งเต็มรถถังเลยสมน้ำหน้ารถถังหน้าเกลียด เออหัวแหลมๆด้วย fuck Hello welcome welcome โอ้โหอะไรโย โอเค เฮ้เฮ้ นี่ผม cap จุด D คนเดียว What the fuck somebody help oh fuck อ่ามีคนเข้ามาละ Friend help I need backup fuck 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 โอ้โห ตำแหน่งการโผล่ขึ้นมา รวดเร็วมาก นี่เราเล่นเซิร์ฟอะไรผมไม่ดูผมเล่นเซิร์ฟอะไรอ๋อเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์ โอเค นานๆทีเล่นไอ้นี่ทีครับเล่นแบบ full match ทีผมจะลองเปลี่ยนภาพ thumbnail ให้เห็นชัดๆว่านี่เป็นคลิป full match กับคลิปอ่าคลิปปกติที่ผมทำซึ่งเป็นคลิปสั้นๆเนี่ย หมู่นี้ผมค่อนข้างยุ่งๆเพราะว่ารับงานนอกนะครับ ก็จะมีงานอ๋อเชียร์ใจเย็นอาจะ มีคนวิ่งมา โอเคมันตายละ โอ้ยเทเม่ สวัสดีพวกเดียวกันใจเย็น สวยงามมาก โหนายยิงนายยิงข้ามเขาเลยเหรอ ซากไทเกอร์โอเค <coughs> โอเคเราต้องบุกจุด B ใช่ไหมอยากให้บุกจุด B ได้ครับลูกพี่ลูกพี่แค่สั่งมา แต่ตอนนี้ลูกพี่ต้องรอก่อนแป๊บหนึ่งว่าอ้า <laughs> โอ้ยเจ็บชิบหายเลย เนี่ยครับผมอยากจะแนะนำไว้สำหรับคนที่เป็นหมอนะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับที่มีอะไรสักอย่างจ่อหน้าอยู่นะครับ อันนี้ไม่ต้องชุบนะครับแล้วก็คนที่โดนยิงล้มตรง crossfire ก็ฆ่าตัวตายเลยน่าจะดีกว่าจะต้องมาแลกกับชีวิต เพื่อร่วมทีมนะครับ อันนี้เป็น tip and trick โอเคกูเกิดไม่ได้เพราะว่าเพื่อนโดนยิงพอดีตอนกดเกิด ไอ้เบื่อใช่ไหมเอ้าเฮียเราเสียทุกจุดเลยโอเคเพื่อนใจเย็นเพื่อนขอเกิดด้วยเพื่อน อย่าเพิ่งตายใจเย็นอดทนไว้เพื่อน Reinforcement on the way ไปแล้ว เดินทางด้วยสะพานไบฟอสโอ้ไอชิบหาย โอ้ยเจ็บชิบหายเลยถ้าคนถามว่าไอ้มุกเจ็บชิบหายเลยมันมาจากไหนมันมาจาก หนัง Starship Troopers ภาคแรกภาคไทยนะครับอย่าลืมหาดูกันได้ โอเคได้หนึ่ง โอเคเพื่อนเราชุบ โอ้โหสองคนพร้อมกัน ฮ่า yes เดี๋ยวลองเปลี่ยนปืนก่อนตอนนี้เราเป็นฝ่ายเยอรมันผมเลยผมเลยใช้ เอ็ม พี สี่สิบ เพื่อความ aesthetic แต่คือคงไม่ต้องอะไรขนาดนั้นนะ ทอมสันผมก็เป็นแม็กซันยิงน่าจะไม่โอเค grease gun แล้วกันผมชอบจังหวะ grease gun ผมชอบจังหวะ การมีจังหวะในการทำอะไร เชื่อพูดอะไรของกูพูดอะไรของกูเนี่ยโอเค เห็นไหมครับโอ้ fuck ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง อยากให้แม่งมี VoIP แบบ local เหมือน เหมือนพวกเกม realistic อื่นๆจังเลย ถึงแม้ว่าคุณจะอ้าถึงแม้ว่าการ <laughs> ถึงแม้ว่าการถามหา ความ realistic จากเกม Battlefield จะเป็นเรื่องเรื่องไร้สาระก็ตามโอ้ยอ๋อเสนารักษ์กำลังวิ่งมาตรงนี้ได้ไหมไม่มีคนยิงนะอ๋อเชี่ยมีคนยิงวิ่งแล้วลุกลุกแล้ววิ่งลุกแล้ววิ่งลุกแล้ววิ่งไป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 วู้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 โอไลโยโอไลโยสุดยอดครับสุดยอดมากครับหมอนี่เรามาเล่นเป็นหมอแต่กลายเป็นว่าเราเราแทบไม่ได้ชุบใครเลยเนี่ยแต่เราโดนชุบ รถถังมา เราทำอะไรกับมันได้บ้างไม่ได้โอเคสิ่งที่เราทำได้คือเพนไอชิบหายละ bomber มา แม่งเอ้ยถ้ากูยิง bomber ล่วงด้วย เอส เอ็ม จี นะ Sniper โอ้ fuck shit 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 fuck <laughs> โอ้ยโดน demonetize พูดแต่คำหยาบ ไปพี่พี่นำเลยพี่อยากให้พวกผมทำอะไรพี่สั่ง กดดันไว้โอเคอ่าว้าว โอเคตรงนี้ไม่มีใคร โอเค โอ้ shit my friend my friend are you alright ผมจอมซ้ายให้ โอ้ขอบคุณมากเพื่อน โอเคตะกี้ตะกี้ผมแพ้นะถ้าเกิดเพื่อนไม่ช่วย จังหวะการยิงผมพลาดบ่อยๆ นะครับผมไม่ได้เล่นเก่งครับ <laughs> ยี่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  โอ้ฟักโอ้สุดยอดมาก โอเค โอ้โอ้ยโอ้ย ปืนใหญ่ โอเคเกือบ ฮ่าฮ่าปืนใหญ่ของแก โอเคเดี๋ยวเราวิ่งตามเพื่อนไปหนุนจุด A กันก่อน หวังว่าจะปลอดภัยนะคือแบบ คือจุด A เป็นจุดโอ้ย จุด A เป็นจุดศัตรูอะ ปลอดภัยนะ หวังว่าจะปลอดภัย เอาเลือดไปโอเค อืม มีข้าศึกอยู่ อ๋อนั่นไงมาแล้วเนี่ยโอ้โหวิ่งข้ามถนน ไอ้ซาดอัตรายิงแม่งห่วยแตกมา อ๋อเสนาอ่าขอบคุณครับเอ่อผมเป็นหมอที่แย่ใช่ไหมผมเป็นหมอที่แย่ ผมเป็นหมอที่แย่ จ้าเอ๋ โอเคเคลียร์ เข้าไปเช็คในบ้านมีเพื่อนล้มตรงนี้เอาเชียร์เพื่อนตายละชุบไม่ทัน เอ โอเคก็ไม่มีอะไรนะ เครื่องบิน แหมมึงหน้านักหน้าบินกลับมาสิแหมโอ้ย โอ้ยเครื่องบินอีกแล้วมึงอีกแล้วขอบคุณหมอขอบคุณหมอขอบคุณหมอโอ้หมอมีหมอมาชุบก็ดีไปมีหมอมาชุบก็ดีไปถ้าไม่มีก็จะบูดบาดหน่อย โอ้โอ้เพื่อนใจ เพื่อนตกมา กระเด็นตกมาชั้นสองระเบิดมันรุนแรงมากเอาเชียร์ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว มาเลยหนู ยิงให้โดนสัก กูควักปืนพกมายิงยังแม่นกว่าใช้กีสกันเลยไอ้ห่า โอ้ my goodness เถียงอะ <coughs> โอเค ผมคิดออกแล้วคลิปนี้ชื่อว่าหมอสายบู โอเค โอเคหมอสายบู บัตรซบมันยิงไม่ทันนะฮะ นี่เรายึดเกือบทุกจุดแล้วเนี่ย Gentlemen let's go โอ้เดี๋ยวเราเป็นเราเป็นเยอรมัน โอ้ shit Scheiße enemy ไอเครื่องบินเฮียมึงไม่ต้องยิงช่วยก็ได้แค่นี้กูก็สู้ไม่ได้แล้วเมื่อกี้เห็นว่ามีเสียงแปะแปะแปะเป็นเสียงกระสุนจากบนท้องฟ้าบินลงหัวผมโอ้ขอบคุณหมอนี่ผมเป็นหมอที่แย่มากเลยเนี่ยเป็นหมอที่ไม่ชุบใครเลย เอา gentlemen let's go Woo โอ้เชียร์กูไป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 ไอเครื่องบินบัสซบ มีใครต้องการความช่วย มันมาแล้ว bomber bomber มาแล้วใครยังไม่อยากเป็นโกโบริมึงหลบเลย โอเค โอเคมันไปทิ้งตรงนู้นโอเค ไอ้มุกโกโบรินี่เข้าใจกันไหมคือโกโบริโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดตาย เฮ้ย ไม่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 คุณจะมาชุบอะไรกันแถวนี้เนี่ย ฝั่งนี้มันอ้า อ่าต้องมีใครทำเหี้ยสักอย่างกับเครื่องบินเวนนี่นะ เซนารักโอเคขอบคุณครับ yes โอเคผมตะโกนดังไปหรือเปล่าข้างบ้านเขาจะโอ้ฟักข้างบ้านเขาจะโกรธผมไหม นะขอโทษนะครับ จะรีบ ผมไม่มีห้องส่วนตัวไงผมเลยไลฟ์ต่อผมเวลามีคนถามว่าทำไมไม่ไลฟ์เกมครับผมกูไลฟ์ไม่ได้ <laughs> ผมไม่มีห้องส่วนตัวมันไม่มีความเป็นส่วนตัวในบ้านผมผมได้แต่อัดคลิป โอเค แม่งเอ้ยตะกี้เนี่ยถ้ามึงลูดพื้นไปเลยก็ไม่มีใครว่าเลยนะเครื่องบิน เอาไงดีเราจะปกป้องจุด A ต่อไปหรือว่าเราจะทำอะไรกันดี นี่เป็นโหมด Conquest นะครับ แม่งเล่นเล่นมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะบอกว่าเป็นโหมด Conquest เอ เอ มามามามี support มาสร้าง เอ เอ แถวนี้ไหมนะ หืมเราเสียจุด E ไปไปก็ไป ตามไปแล้วเพื่อนเราเข้าไปแล้ววู้ฮู้วู้โอไลโย ว้าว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  ว้าวเชิดเอาพยาบาลไปเพื่อนไปต่อเร็ว sniper อ่าเสนารักษ์มาแล้วแต่นายตายใต้น้ำแป๊บนึงนะ ต้องยิงควันควันลงน้ำแล้วเหมือนจะหาย โอเค อาบน้ำสบายเพื่อนหนาว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนเหลือหกนัดโหลดก่อน โอเคเกือบ มาได้เวลาโชว์การใช้จุดสี่ห้าทอมสัน สวัสดีครับ โอเคคลาสสิกตายเรากำลังยึดจุด B มาช่วยกันสร้าง สวยงามความสามัคคีคือพลัง ทำลาย flare ก่อน ไม่ใช่ flare ใน Hololive จะเป็น flare ปืน โอเค ฮ่าฉันอยู่ฉันอยู่ใต้สะพานแกทิ้งระเบิดฉันไม่ได้แล้วเครื่องบิน <laughs> โอ้ fuck นั่นรถถังใช่ไหม ใจใจใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ตรงนี้ซุบชุบแล้วโอเคได้ก็ได้วะอย่าพึ่งตื่นเอออย่าพึ่ง วิ่งวิ่งวิ่งมาวิ่งมาเร็วถอยเราได้จุด B แล้วสวยงามทุกคน Good job gentlemen เดี๋ยวเราเป็นฝ่ายเยอรมันโอเคมากูพูดเยอรผมผมว่าเยอรมันไม่ได้นะ พยาบาล เสนารักษ์กำลังไปอดทนไว้อดทนไว้โอเคมีมีหมอชุบโอ้ fuck โอ้ย gentlemen มีใครตายไหมสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี อืม yes let's go ฮึบกิ่งตัวผ้าขู่ไปเร็ว เร็วไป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 อะไรโย มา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  อดทนไว้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มโดนอะไรมา ไอ้หนุ่มชิบหายแล้วไอ้หนุ่มโผล่ขึ้นไปยิงแทนกูทีไอ้หนุ่ม <laughs> สวยงาม ไอ้หนุ่มกูโดนยิงโอ้ย <laughs> แม่ง เครื่องบิน รำคาญยิ่ง เอ เอ อยู่ในฐานเราทำอะไรไม่ได้ โอเค สวัสดีเพื่อน จุด B ได้ถูกปกป้องสวยงามโอ้เครื่องบินเครื่องบิน อู้ อู้สวยงามเพื่อนสวยงาม ช็อตตะกี้นี้ผมให้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลย ฝาก รถหุ้มเกาะ transport ติด ติดปืนใหญ่ไว้ข้างบนหัว แฝงแน่วะ มันมีคนปีนท้ายอะ ไป สมสมญาโรนัลสเปียร์กัน ว่าไงสุภาพบุรุษ ทีนี้รถมึงก็เป็นของกูแล้วนะ <laughs> รถแกเป็นของฉันแล้วไอ้หนุ่มมีรถข้าศึกอยู่ตรงนี้คันนึงแต่เราวิ่งผ่านไปเลยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม นี่คือการขโมยรถ ไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่มนี่เป็นหมอจรกรรมรถเลย ไอ้สวัสดีเชิดชิว วาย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  <laughs> หมอขโมยรถเว้ยวู้ย มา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  เราเล่น จี ที เอ กันใน Battlefield นะ อืมตะกี้ยิงได้แล้ว ต่ำไป ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม นี่กูเป็นหมอแน่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมสิ่งที่กูทำมันไม่มีความเป็นหมอเลยวะ ตามไปตามไป ตามไปอีก ถ้ายิงรถระเบิด โอเค โดน ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม กระจาย นี่สวยงามมากเลยเนี่ย โอเคย้ายตำแหน่ง นี่เป็นหมอขโมยรถเลย หมอสายบูทำทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้เชียเสาไฟฟ้าขอโทษครับขอโทษครับไปก็ได้ แล้วขึ้นเขาอันนี้กว่า ขึ้นเขาลงห้วย โอ้ยเสา โอ้ฟัก เอ้ย เรียบร้อย ไงล่ะ รถที่ฉันขโมยมาจากพวกนายมันใช้ดีจริงๆเลยนะพวกอังกฤษ งง <laughs> พวกนายปล่อยให้รถของพวกนายโดนขโมยเองนะ ไม่ใช่ความผิดฉัน นี่เพราะตะกี้นี้โอ้ชิตเพราะตะกี้คนขับก็โดดลงมายิงผมเองด้วย แต่คือเขาพลาดไปตรงที่ ผมใช้ เอส เอ็ม จี หน้าตายละ โอเคกูหน้าตายละ โอเค พลาดไปนิดนึงมาซุ่มผมต้องการมาซุ่มที่สูงไง แต่คือก็ตะกี้ก็โดนยิงหลายทีดันไม่ย้ายที่จริงก็ไม่ได้อยากจะซุ่มอยู่เนี่ย เพราะเดี๋ยวเราลงไปกันดีกว่า สวัสดีหมอกลับมาแล้ว ว่าไงเพื่อนๆ อ่าเยซูต่อไปอย่าได้ถอย เสนารักษ์มาแล้ว พวกคุณต้องกะ เออเครื่องบินยิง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 ไม่มีใครยิง บัดซบ เสนารักษ์กำลังไป เสนารักษ์กำลังไป อดทนไว้หนุ่ม โอ้ยยศสูงครับท่าน คุณท่านยศสูงยังเลยเอาพยาบาล ข้าศึกข้างหน้าข้าศึกข้างหน้า เรียบร้อย double kill โดยทอมสันแม็กเดียว โอเค ชัยชนะเป็นของเรา โอเคเมื่อยพอตัวเลย <laughs> โอ้ขยับแขนที่ดังกลึก อ่า เรียบร้อยครับ squad เราติด best squad นะครับ เป็นการทำงานที่คุณภาพจริงๆ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ นี่เป็นคลิป full match เล็กๆ โอ้โหค่ายี่สิบสองตายหกโอ้โหค่าสิบตายสิบ โอเค แล้วเจอกัน